พี่น้องครับสะออนป้าเขาคนเด้อ แล้วก็ป้าเขาอยู่ ทางสีมาลัดสีมาเส้นทาตู่มาทางไหน ครับมาเห็นเขาเจ้าตัดเขาพี่น้อง ของงามๆไปเขาเจ้าว่ามีหญ้าเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าตัดใบออกให้มันแพร่เขาเจ้าว่า นี่ก็ได้อีก เขตหนึ่งเด้อนี่เด้อ แต่ความรู้อีกแบบหนึ่ง เขาเจ้าเป็นแบบเพียงไว้คือทุ่งโบราณนะแบบพี่น้องครับ เพิ่งป้าเขาเจ้าบ่แรงบ่แห้งเลย
คือแหล่ดีแต่ว่าเขา
พี่น้อง เรื่องเขาเจ้าว่านหนาคือเขาเจ้าบ่ได้ว่านห่าง คือทั้งเฮาเด้ บ้านเฮาว่านของว่านหมลกปลูกปีกมันหยาเกิด ว่านคือ ให้มันห่างก็กานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอะเนาะก็สูสีกันสูสีกันแล้วกับกาเพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะสิใส่เขาพันเตี้ยได้ไหม
ทางนี้ดำ
ทั้งนี้ดำแล้วน้ำมันน้ำท่วมเขาเจ้าเลยลกดำ น้ำท่วมตอนนี้เขานี่ก็ตัดนี่ หาพี่นะครับกำลังสีมุ่งหน้าครับไปเบิงหมู่บ้านสร้าง นะครับเขาเจ้าให้ ข้อมูลมาอยู่รอใกล้ๆนี่แล้วว่าสั่นก็เล่น พอดีก็สิรถไปหาหลานนั่นแหละครับ
เห็นได้บ้าน
บ้านยังเนี่ย
บ้านกระโพว่าซั่น
สตึก วัดกระโพ
แม่น
บ้านกระโพ
ไปอำเภอสตึกต่อเลยเฮา
ที่ไปสตึกต่อ
ไปสตึกก็ได้
สตึก
ว่าแม่นนี่บ่เราสูงๆนะบ่
อันนี้วัดตัวนี้ แต่ว่าก็เป็นรูปสร้างบ่ได้ล่ะ
นี่เด้วัดนี่หยังวัดแจ้ง วัดแจ้งสว่าง
เก่งสว่างโอ้วัดเขาเจ้าใหญ่ครับ เขาเจ้าเฮ็ด มีสัญลักษณ์รูปสร้างรูปหยังพร้อมเลย
เนาะแล้วก็เป็นคล้ายๆกับว่าประเพณีหมู่บ้าน
แม่นหมู่บ้าน ช้างนั่นแหละครับ แต่ว่าก็
นี่สิได้โทรหาเด้อ
ฮะสิโทรหาผู้ มันอยู่บ้านนี้บ่ซั่นล่ะ
แม่นบ้านนี้ค่ะ
บ้านกระพู้นี่บ่
จ้ะเดี๋ยวโทรหาก่อนเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
เนาะค่ะเนาะบัดนี้ เห็นกอง
ก็อยู่ในนี่แหละก็อยู่ในบริเวณนี่แหละเห็นว่ามันบอกเขาเจ้าแลมแอมหรือบ่
แม่นเห็นกองอิฐแล้วนะเห็นกำแพงละ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
มันของอิฐต้น
โลกของช้างว่าซั่น
โลกของช้าง
บ้านช้างว่าซั่นนี่เด้เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวไปไส
เลี้ยวไปในบ้านช้าง
ขวานี่บ่
แม่น
ขออนุญาตบาดคำเลยท่านผู้ชมเลย
บ้านช้าง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าทางเขาทางไหน เอานี่ได้ทางเขา นี่
ก็เจ้าคือเห็นกำแพงนี่แท้
จากซ้ายนี่เด้ เข้าไปนี่
เข้าไปในนี่บ่
แม่นเอาเขาเจ้าก็เวททางเขาของคนนะ
ก็เจ้าเฮ็ดคือเฮ็ดกองดีอีดีแต่บ่ใช่บ่
นั่นว่า
คนดีดี
เอาเราสิเลี้ยวไปไสอีกมัน
โอ้ยจักข่อยแล้ว
ทางเขามันอยู่หม้องใดเอาหรือว่าตรงไปพุ่น
ฮะ จงไปเขาก็หลงเขาก็สิขี่อ้อมออกมาคือเขาส่วน
สงสัย อันนี้อยู่ระหว่างการหลงทางเนาะค่ะเนาะ
ก็สิหลงทางในบ่สาเหตุว่าหยังมาบ่ถือครับ
ก็สิมาบ่ถือเพราะว่าคำนวณบ่ถูกเพราะว่าเห็นประตูเข้าก็เลยเข้า
ก็สิมาบ่ถือแล้วมันหลงทางนะ มันง่ายๆเด้ก็สิมาบ่ถือสาเหตุมัน โอ้ยสับสนสนสับ ไปทางไหนบ้าน
ต้องหาประตูเข้าไหม
ฮะ
ต้องหาประตูเข้า ประตูเข้ามันสิอยู่ไสบ่อนสิเข้าเป็นทางนี้ดิ
แม่นบ่
อันเด้มันก็เขียนว่าบ้านช้างมันเห็นลูกศรมานี่แหม
มันสอนเข้าไปในนี่บ่
ลูกศรเข้ามานี่หรือว่าสิไปเข้าทางพุ่นหรือมันเข้าได้หลายทางเอ้า
โอ้ยเจ้าถามข่อยแล้วข่อยถามผู้ใด
ลองออก
เห็นบ้านแต่ว่าเขาไปบ่ได้บ้าน
ไปทางขวาพุ่นพุ่นละประตูทางเข้ามันต้องอยู่พุ่นละ มันบ่ได้อยู่ในซอยหรอก
คันประตูทางเขาน่ะมันต้องมีประตูไหม คันทางเข้าบ้านมันต้องมีประตูตัว เห็นไหมว่าเป็นทางเขาดิ
หม่องนี้เขาก็ตันนะ
ฮะ
อันนี้เขาเฮ็ดต้นไม้ตันไว้นะ
มันนี่หยังล่ะโลกของช้าง โอ้
หรือสิเข้าตัวหน้าพุ่นหม่องหันมอไซค์แล่นเข้าวับมันเห็นแล้ว อันนี้เป็นโลกของช้างนะ
โซกันบ่มันโซเหลือเกินครับโซหาทางเขาเด้อบัด ใช่ล่ะ
นี่ละ คิดว่าแม่นอยู่
เข้าไปได้อยู่เด้เนาะคิดว่า
แม่น
อันนี้มันบ่เป็นมื้อเขาเจ้าจัดงานมั้ง ก็ถามคนแถวๆนี้ก็ได้ตัว
เออก็ถาม สิมีร้านค้าร้านขายของอหย่างเยอะแยะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ่งร้าน
แม่น ไปที่
นะครับสองผลงานเสร็จแล้วครับเชิญครับเจ้าหน้าที่ครับ
อนุญาตครับ อนุญาตครับ
โชว์300 บาทนะครับผลงานนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
ครับถ้ามียกมือขึ้น
อันนี้ถึงกับ
นะครับแล้วก็
มาพ่อกับพี่น้องเขาเจ้าเริ่มทำการแสดงพอดี
รับมอบ
นะครับ บ่ทันซื้ออ้อยมาให้เพิ่น อ๋อครับอ๋อครับผม เออนั่น
อุตส่าห์ซื้อบัตรเข้ามา ชมโครงการ50 บาท
น่ารักน่ารักอ๋อ ขออ้อยกินขออ้อยกินพี่น้องครับ
300 บาท
แล้วก็มาฮอดครับพี่น้องครับ
300 คะแนน
เอา
300 บาทนะครับผลงานของช่างไหนดีเลยฮะลงมาแล้ว
ก็มีคนเขาชมป้าป่ายครับพี่น้องครับ
ลงมาเลยครับ 2 ปี 5 ครับน้องแสงคำกับน้องยอดทองครับ
โอ้น่ารักครับอ้วนอ้วนครับ อ่าฮะ
สนใจผลงานของเชือกไหนครับผม อุ้ยน้องแสงทองว่ายลงมา โอ้สวยสวย ยอดทองนี่ฮะ สวยทั้งสองผลงานนะครับแยกไม่ออกเลย จะเลือกผลงานนี้ก็เสียดายผลงานนู้นจะเลือกผลงานนู้นเสียดายผลงานนี้แต่ผลงานก็ยอดทองมีแล้วเนาะ
ขอมังคนขอ ขอ อ่าฮะ
เอาแล้วครับผลงานยอดทองนะครับ
อ่าฮะ
มีแล้วจ้ะ
ขอมากน่ารักมากน่ารักมากพี่น้องครับ
แสงทองมีไหมครับ
มาฮอดหมู่บ้านสร้างแล้วด้วย พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสนุกสนานกับ สร้างเล่นกายกรรมนะครับคือเล่นห่วงนะครับพี่น้องครับ เป็นละครสร้างหรือการแสดงของฝูงช้างฝูงสร้างนะครับอยู่หมู่บ้านหยังเกาะเธอ ฮะ บ้านกะโพ
ตำ บลกระโพ
ตำบลกะโพเนาะ พี่น้องเบิ่งความฉลาดเฉลียวของช้างนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับชีวิตของเขาก็เป็นแต่ละตน บางอย่างก็ได้ก็แสนรู้อีหลีได้พี่น้องครับ การน่ารักและก็ การเล่นการกินการอยู่นะครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมซัวประทับใจกัน ทุกท่านนะครับผมก็เบิดเงินไปเกือบพันมื้อนั้น ซื้ออ้อยป้อนซื้ออ้อยแกะกัน นะครับเห็นเขามาเล่น ให้เบิ่งจังซี่มันประทับใจครับพี่น้องครับว่าคนเฮานี่ก็ มีความเบิ่งนั่งเด้อพี่น้องเบิ่งสร้างนั่งเด้อพุ่นนั่ง <laughs> นั่งสั้นหัวเขาคือคนนี่เด้ นั่นเอา ก็แล้วถ้าเขาจะสิฝึกหัดมานะครับพี่น้องครับตัวนี้สิเฮ็ดหยังเนี่ย ตัวนี้ก็นั่งเห็นบ่ นั่นคุกเข่า ตัวนี้ก็เล่นห่วงครับเล่นห่วง
เจ้าเล่นติบ่
<coughs> ยังสู่สร้างบ่ได้เด้อก่อน เห็นบ่เบิ่งเขานั่งด้วยล่ะครับพี่น้องครับ หูเป็นตาฮักอีหลีเด้
น่ารักมันตัวใหญ่กว่าเราแต่ว่ามันความน่ารักของมัน
ความน่ารักของเขานั่นนะครับเชื่อฟังของ เจ้าของ นั่นตัวน้อยๆก็มีเด้ ตัวน้อยๆก็เฮ็ดนำหมู่ได้เขาว่า มันขึ้นอยู่กับความทรงจำนำพันสร้าง เห็นตัวหนึ่งเฮ็ดมันก็จะเฮ็ดนำกันว่าซั่น ก็การฝึกก็ถ้าว่ายากบ่มันก็บ่ยากว่าง่ายก็บ่ยากแต่ว่ามันก็สอนแล้วได้ใจความอยู่เขาว่าเขาคือถามผู้เขาเจ้า เป็นผู้คุมฝูงช้างผู้ดูแลช้างอยู่หั่นนะ ครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเขาเจ้า
เพิ่นเต้นได้บัดนี้
เต้นเนี่ยบาดนี่นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น สร้างไงไปแล้ว พี่น้องโอ
ย้อนใส่ลายพิณลายแคนของเราเนาะ
้ยนะ ลายพิณลายแคน นะครับพี่น้องครับเขาจะบอกเฮ็ดไป เขาสิมีเพลงประกอบอยู่หั่นละ แต่ <coughs> ว่ามัน
ใส่ลายพิณนี่ล่ะเออเขาเจ้าใส่ลายพิณนี่ล่ะโอ้
ใส่ลายพิณตัวนี้ละ เอา
ซ้อมใส่เสียงแคนอีสานบ้านเราเนาะ
ครับ สร้างตัวน้อยตัวใหญ่ บ่มันมีเท่านี้เด้อท่านผู้ชมครับ มีหลายตัวเลยจนเต็มอาคารนี่เด้ นี่คือเป็นโรงละครหรือโร
แสดง
งแสดงของเขาเจ้าเลยนะเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นเฉพาะเลยเฉพาะสร้างโดยเฉพาะ การละเล่นเล่นการแสดงนี่เล่นทุกมื้อแล้วท่านผู้ชมเด้อ แสดงทุกมื้อ เล่นทุกมื้อวันธรรมดาก็มื้อละ2รอบ
นักขัตฤกษ์สิ3รอบ
แล้วก็จะเลิกถึง3รอบ สิเริ่มจาก
10 โมงเช้า
10 โมงเช้าไปฮอดเที่ยงบ่แม่นบ่ ประมาณนั้นล่ะโดยประมาณแต่ว่าก็เริ่มจาก10 โมงนั่นล่ะ แล้วก็รอบบ่ายอีกประมาณจัก
บ่าย 2ถึงบ่าย3ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงเนาะ ครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคนละ50 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมครับเด็กน้อยเบิ่งฟรี พระก็เบิ่งฟรี
60 ปี
ก็ใช่ว่าเขาหาทุนให้สร้างนี่ล่ะเพราะว่าก็ไปดูแลเขานั่นแหละครับ
มันเต้นมันเนาะตัวน้อยๆเต้น
มันก็นึงมันแต่ละตัวนะครับมันก็นึงก็น่ารัก นะครับก็ผมก็เป็นคน รักสัตว์นั่นแหละแต่ว่าผมบ่กล้าเข้าไปใกล้ปานใดผมย้าน แต่ว่าก็ได้ถ่ายรูปกับเพิ่นอยู่เพิ่นก็มากอดเฮาอยู่สร้างก็ได้ว่า แล้วก็พี่น้องกันมีโอกาสไปพุ่นกายไปพุ่น ก็ไปแวะ ให้กำลังใจไปชมเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับถือว่าพี่น้องก็ทำบุญนำกันก็ได้เนาะ ดูแลเขา เขาเจ้าหลายอีหลีสร้างหลายอีหลีเด้พี่น้องอยู่หั่นเป็นหมู่บ้านสร้างเลยเด้
เนื้อที่ 2,000 ไร่
เนี่ย 2,000 กว่าไร่ 2,500 กว่าไร่ เนี่ยถืออยู่หั่น ที่เขาเจ้ามอบให้ซุ่มดูแลสร้างในคนละ5 ไร่ 5 ไร่ สำหรับพ่อได้ปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้ให้สร้างกิน นะครับคนหนึ่งก็ดูแลหลายหลายตัวอยู่ บางคน
บางคนก็โตหนึ่ง
ก็ตัวเดียวก็มีนะครับบางคนก็หลายตัวออกแม่แพ้ลูกสร้างเนี่ยมันสิออกลูกได้2 ปีต่อตัวหนึ่ง
อืมเต้น
นั่นผมนั่นสวัสดี
เต้น
เต้น นั่น พี่น้องครับ นี่ซื้อหูจักซื้อเจ้าของเถอะเด้ นั่น อันนี้ผม <laughs> เอา อันนั้น
ขายข้าว
เอาอ้อยไปให้เขา ปุ่น เหลือตัวไหมครับพี่น้องโอ้ยผมดีใจแฮงมันไหม เอา นั่น ก็ขอเด้ขอลางคนก็ขอหาลางตัวก็ขอเด้นำที่นี่ที่นี่พุ่นเด้ ย้านเจ้าของบ่ได้ควักนำควักนำจกกระตากับฟ้องกันวันต่อ นั่น <laughs> ที่แรกผมก็ตื่นอยู่ไปมาผมก็พอลึงอยู่ นั่น เอาแต่ว่าเขาก็ฮู้อยู่ ว่าได้แล้วก็เอาแล้วไปบ่ได้ก็แล้วไปนะ ครับก็ถือว่าเขาเจ้าฝึกสอนมาดีอยู่ นะครับพี่น้องครับนั่นมันเท่านั้นอันนี้คน ได้แฟนญี่ปุ่นบ่เนาะคือไต้หวันนี่ล่ะโอ้คนจีนได้แฟนคนจีน นะครับสิมีลูกคนจีนไว้นำอยู่เป็นตาฮักตาฮัก สองคนซะเลยบ่ นะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันท่านผู้ชมครับ เป็น โรงฝึก ละครช้าง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณเด้ขอบคุณเด้นั่นขอเพิ่นขอดีตัวขอควักมือวักวักวักขออ้อยนำเฮานะ นั่น ขอบคุณขอบคุณ <laughs> เอ้ยนั่นละมือเพิ่นอ่อนเพิ่น
นะ
นั่นเอา อันนี้ก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่มัน ครับ พี่น้องครับก็ อันนี้ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับให้กำลังแรงใจซึ่งรู้สึกว่าไปดูแล ช้าง ให้กำลังใจสำหรับผู้เพิ่นเลี้ยงไว้ บ้านเฮามันอนุรักษ์ช้างไทยไว้ตัว คันแม่นผู้จังหนึ่งว่าเฮาก็สิแม่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะแต่ละเขต ทั้งหมดเขาเจ้าเลี้ยงช้างมาหัวเล็กเด็กแดงเลี้ยงกันหมด แต่มันก็มีตัวดื้อตัวบ่ดื้อคือกันล่ะครับ ตัวดื้อก็หยังก็เห็นคนไปหยังก็ อยากดึกค้อนใส่คน
ดึกก่อนซะ
<laughs> ดึกค้อนใส่คนเขาก็ให้เอาผู้ฝึกสอนเขาก็ให้เอาก็ย้านนะ นั่นเอาผมก็ให้เอาไป นั่นใส่ปากยังขออีกนิดหน่อยว่ายังขอ <laughs> ยังขออีกนิดหน่อยเดี๋ยวเอาใส่มือไปโอ้ย เอา นั่น พูดเด้ ขอเด้ขอ
ให้น้ำจักหน่อยแน่จักหน่อยแน่โอ้ย
เอา พูดพูดพูด พูด
เอาอย่า
โอ้ นั่นเอา ครับคนก็เบิ่งหลายเติบอยู่เด้พี่น้องมื้อนั้นก็ได้ คนเบิ่งหลายเติบอยู่เด้มื้อนั้น ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เบิ่งเอากันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ สัตว์โลกที่น่ารักกับสัตว์ใหญ่เพิ่นพามาเที่ยวกันนะครับมาเบิ่งเขาเล่นละครกันนะครับมาให้อาหารช้าง นะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับผมก็ ภูมิใจสำหรับท่านผู้ชมเด้อ นะครับมีเวลาก็มา ให้อาหารสัตว์เนี่ยเดี๋ยวตูนไปตาฮักตาฮักอีแม่ แล้วบางไง <laughs> ขอกินก็เป็นเด้ อันที่เฮ็ดบ่แม่นว่าบ่แม่นขี้กระเดียมเด้ ในขี้กระเดียมอยู่เนี่ย <laughs> ตื่นคือกันเด้ผมก็ได้ แนวบ่เคยมีช้างเนาะ เอา ก็พี่น้องครับ ก็ถือว่าเขาเจ้าจัดขึ้นเป็นหมู่บ้านช้างนะครับ ให้พี่น้องได้มาดูมาชม เป็นกีฬาสัตว์ใหญ่นะครับ เขาเจ้าเป็นกลุ่ม แล้วก็เป็นองค์กร แล้วก็เลี้ยงช้าง แล้วก็มีสถานที่ กับบริเวณที่เลี้ยงช้างเนี่ย 2,000 กว่าไร่ครับ 2,500 กว่าไร่นะครับ เขาเจ้ามอบให้นะครับ ทั้งกลุ่มเลี้ยงช้างให้ ตัวหนึ่งเนี่ยได้ปลูกหญ้าได้ 5 ไร่ สำหรับเลี้ยงช้างเด้ เลี้ยงช้างหมู่นี่ บ่ว่าช้างน้อยช้างใหญ่ บางคนก็มีสี่ตัว ห้าตัว หกตัว บางคนก็มีตัวเดียว ก็คือเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั่วไปนี่แหละท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีกีฬาหลายแนวอยู่ในนี่ก็ได้ครับ อันนี้เป็นโรงที่เขาเจ้าเล่นนั่นล่ะ สร้างขึ้นมาเพื่อว่ารองรับนักท่องเที่ยวนะครับ วันธรรมดามื้อหนึ่งนี่เขาเจ้าแสดงสองเทื่อนะครับ วันนักขัตฤกษ์เนี่ยก็ แล้วก็แสดงมื้อละสามเทื่อนะครับ พี่น้องครับ ก็มีเวลานะครับ มาดูมาชม มาให้กำลังใจนำกันเด้อนะครับ อยู่บ้านหยังเกาะ บ้าน ฮะ บ้านกะโพ บ้านกะโพ ตำบลหยัง ตำบลกะโพบ่ จังหวัดสุรินทร์นี่แหละท่านผู้ชมครับ เอา ก็อย่าลืมนะครับ แวะให้กำลังใจกัน อันนี้เพิ่นให้ผมเมีบเลย ให้ช้างมาข่วมเด้ เพราะว่าแก้เคล็ดนะครับ แก้เคล็ดว่าซั่น บางคนก็บ่มีเห็นช้าง เพิ่นก็ไป เพิ่นก็จัดการเอาอุ้มลูกอุ้มหลานลอดท้องช้าง อันนั้นเป็นความเชื่อแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ผมก็ลองให้เพิ่นข่วมเบิ่ง ในใจก็คือตื่นอยู่ดอก แต่ว่าก็คิดว่าเพิ่นก็สิเคยเฮ็ดตั๊ว เพิ่นจั่งให้ช้างมาเหยียบมาข่วม มันจะดอกอันนั้น อันข้านอันนั้น คำเบิ่งซะก่อนเด้ คำเบิ่งแอว เอา สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เอา มีข้อคิดอะไรก็ขอให้ส่วงให้หาย ให้หนีจากโตจากคิงไปเนาะ นี่สัตว์ใหญ่เพิ่นมาให้พรแก้เคล็ดให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดี เอา อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งบาดนี้ นั่น หลายตัวเด้ เพิ่นเฮ็ดเนี่ยนั่น เอา <laughs> แง มีการแงกเบิ่งบ่ได้ บ่มั่นใจ เอา ไอ้จั่งใดบาดนี้ เอาตู้ เอาความ นั่น นั่น อึ๊บ เหยียบ นั่น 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 เขาเจ้าก็ระวังแท้เด้ ช้างก็ได้ บ่แม่นว่าสิว่าหอนได้หอนลงโลดเด้ ที่จริงผมคิดว่าเขาสิเจ้าสิย่างบึบๆ ไปเลยเด้ ในใจคือว่า โอ้ ถกขาขวมบ่น้อ พุ่นเลย มันบ่แม่นครับ เอา อันนี้ส่วงมาแล้ว กายมาแล้ว พี่น้องครับ แต่ละตัวเนี่ยก็มีชื่อ เอา เพิ่นผู้นี้ให้ช้างอุ้มเด้อพุ่น พุ่น ช้างอุ้มขึ้นไป โอ้ย อ้าว อีหล่าเอ้ย อันนี้การชุดวอลเลย์ เล่นกีฬาชุดวอลเลย์เด้อ มันก็เข้าแล้วเด้ขึ้นเนาะ <laughs> นั่นน่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดหม่องมุกตลกเลย อุ้มไปใส่เลยนะ พี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นมีรอยยิ้ม หามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวนี้มาอีกแล้วบัดนี้ มาเฮ็ดได ปึ๊บ เอาเด้ขึ้น เอา ก้อนใส่ นั่น <laughs> โอ้ย ก็แม่นแหละนะ แล้วคนว่า แต่เขาเจ้าก็มีมุกตลกเล่น เอา ผู้นี้มาเฮ็ดได้บัดนี้ เอา วืด วืด ย่างมา ย่างมา ยกขึ้น เอา ยก ปึ๊บ สุด ตึ๊บ ตึ๊บ เอา ปึ๊บ ตึ๊บ โอ้ย บ่เข้าซ้ำ <laughs> ดึกเบิดแฮง บ่เข้าซ้ำ ติดขี้ดินทวน เอามาเพิ่นนี่แล่นแล้วบัด เอา มานี่สิ เอามา เฮ็ดได้ละบาดนี้ เฮ็ดหยังบาดนี้ พูดตัวพูดโค้งไปไกลๆ คนนี้เตะฟุตบอลบ่ โอ้ ชุดฟุตบอล ผู้สบายมันโกเด้อ โก โกนี่นะ ยืนเฝ้าซื่อๆ เด้ <laughs> ยืนขวางเลย โอ้ ฟุตบอลใหญ่บัดนี้อะ เบิ่งเอา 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 พี่ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอา นี่ <laughs> เอาฟุตบอลใหญ่ เอา สุด แต่ว่าพูด เอา ลึง วึง ลึง วึง เอา เตะ ตึ๊บ เอา ตึ๊บ โอ้ คำคน นิ่งๆ นิ่งๆ มึงอย่านิ่งๆ มึงอย่าไปใส่เด้อ ถอยมา ตั้งหลักเล็งคือคนนี่เด้ บ่มันธรรมดาเด้เนี่ย วืด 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 เตะไป โอ้ พูด ตึ้ม ตึ้ม อึ๊บ เข้าบ่ โอ้ บ่เข้า ไปติดโต๊ะประตูพอดี <laughs> มันก็บ่เข้าแล้วเนาะ <laughs> ช้างยืนตันประตูอยู่เนาะ ก็บ่เข้าแล้วเนาะ เอา แต่ว่าหาลางโตก็เข้าเรื่อยๆ ล่ะ เอา เพิ่นผู้นี้เป็นไดบาดน่ะ เพิ่นผู้นี้ เอา สิชุดอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นการแข่ง การชุดฟุตบอลนะ ชุดฟุตบอลมันเถาะ เข้าโก เอา วืด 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 เตะตึ้ม เอาตึ้ม เอาตึ๊บ ทวน นี่ เว้ย มีการมือดึงมัน เข้าบ่ล่ะ ว่ามันเข้าอยู่ติ เอามานี่ ที่จริงมีการแข่งขันโดนอยู่เด้ครับ แต่ว่าหังตัดภาพมา เบิดแล้วเสียมารับรางวัล มาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง เบิดเวลา แฟนคลับเนาะ มาขอบคุณเนาะ นี่ให้รางวัลกันไปนะครับ ก็ถือว่าภารกิจช่วงนี้ก็ผ่านไป 1 ชั่วโมงกว่าๆ พุ้นละพี่น้องครับ แต่เพิ่นเริ่มเทินทำการแสดงอยู่นี่ก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกันแล้วกันมาให้กำลังใจเพิ่นเด้อ มื้อหนึ่งเพิ่นแสดงมื้อละสองครั้ง จาก 10 โมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็จากบ่าย 2 นะครับ พุ้นละ ฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นละ เอา พี่น้องก็กันเข้ามา อาจจะวันเขาจะเลิกเนี่ย วันๆ อันมื้อละสามเทื่อนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อ ถือว่าไปให้อาหารสัตว์ สัตว์ใหญ่นำกันพี่น้องครับ ก็ถือได้ว่าไปแล้วก็เลยมีรอยยิ้ม หม่องจอดรถจอดลาก็บ่อึดเต็มเดิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็มื้อธรรมดา คันมื้อพุ้นละ เพิ่นปีใหม่นี่สงกรานต์นำเต็มคนแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ มีโอกาสไปแวะนะครับ ไปหาเที่ยวกันเด้อ ถือว่าพาครอบครัวไป มีสร้างรอยยิ้มให้ลูกให้หลานไปสร้างรอยยิ้มเนาะ เขาก็อยากเห็น อยากเบิ่ง เฮาก็พาเขาไป ลูกหลานก็ได้สุคู่สุคนนั่นละ เอาให้อาหารกันญาติๆ กัน เออ นั่น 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 เอา ปึ๊บ นั่น โอ้ย เป็นตาแซ่บซะเลย ได้กินก็ได้ เอา นี่ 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 พี่น้องครับ โอ้ หลายโตแท้ๆ มื้อนั้นผมก็เบิดไปเป็นพันกว่าพุ้นละ ผมซื้อให้ย่างบ่เซาอะไร รู้แล้วโตนซาดไหม ที่จริงคันมันมีเป็นมัด ผมจะซื้อเป็นมัด คนละมัดละมัดพุ้นเลย เขาจะบอกเป็นมัดไปให้วะ เอา พี่น้องครับ ก็ถือว่าเฮามีจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งอยู่จังหวัดสุรินทร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็มีเวลาก็ไปสอบถามทางพิกัดรถหมู่บ้านช้างนั่นละ การแสดงละครแสดงหยังก็แล้วแต่ เพิ่นก็จัดขึ้นแต่ละฉากนี่ ผมนี้ฮักกันถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปนี่ เห็นว่าล่ะ เออ นั่น โอ้ย ภูมิใจ ดีใจ ดีใจ พูด โอ้ย สวงวะมาหนึ่ง <laughs> ผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ด ผมก็เลยเป็นการเกิดลึงเกิดแก่นไปเลยนะท่านผู้ชมครับ ถือว่าการคุ้นเคยไปนั่นเอง เขาเจ้าก็เซานำผม ซั่นผมก็พูดน่ะ พูดน่ะ พูดน่ะ เฮ้ย เอาคนละอันมันสิเบิดแล้ว คนละอันเด้อ เออ เอา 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 เออ เอา ไปประตูพุ่นนะ เพิ่น เอา เบิดแล้ว เบิดแล้ว บัดนี้เบิดแล้ว เอามาอีก เอา ให้ไป นั่น เป็นจั่งใด๋แต่ละตูนแม่พี่น้อง ไปแฮ่งไปอยู่ใกล้เพิ่นแฮ่งเป็นแต่ละตูน เห็นเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว โอ้ยเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย ก็เป็นสิ่งที่จั่งใดล่ะ ไปหาดูหาชมนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ้านเฮา ตั้งแต่เขตบ้านเฮาอยู่ทางพี้มันบ่ค่อยมีช้างเด้ หลายๆ จังหวัดก็ได้ มีแต่สุรินทร์พุ้นส่วนใหญ่ ชัยภูมินี่ก็ส่วนน้อยนะครับ ซุมื้อนี้น้อยแล้วล่ะ ทางพุ้นมีตั้งแต่ โอ้ย พี่น้องก็เป็นหมู่บ้านช้างพุ้นเนาะ ไปตั้งแต่วัดบ้านใด ตั้งแต่เฮือนบ้านใด มีตั้งแต่สัญลักษณ์ช้างปักอยู่ทั่วทีปทั่วแดนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านช้างแท้ๆ แล้วก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็สงสารสัตว์โลกร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ คันไปไกลไปพุ้นก็ไปหามาแวะเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปให้กำลังใจนะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงช้างอนุรักษ์ช้างไทยไว้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องผู้ที่ใจบุญ